โปรดใช้วิจารณญานในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลสวัสดีท่านผู้ฟังกัะยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานลักกี้ชาแนลด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเริ่มสวดดังนี้นะโมตัสสะพระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสเสนหาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโพนะโมพุทธายะอิติบูชา จะมหาลาชาสัพพะสเสนหาอรลหังสัมมาสัมพุทธโธมามายาตรายามดีวันชัยมาลสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะอิติบูชาจะมหาลาชาสัพพะสเสนหาอรลหังสัมมา สัมพุทธโธมามาญาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะอิติบูชาจะมหาลาชาสัพพะสเสนหาอรลหังสัมมาสัมพุทธโธมามาญาตรายามดีวันชัยมารสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะอิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสเสนหาอรลหังสัมมาสัมพุทโธมามาญาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ อิติบูชาจะมหาลาชาสัพพะสเสนหาอะระหังสัมมาสัมพุทธโธมามาญาตรายามดีวันชัยมาลสีสวัสดีลาโพนะโมพุทธายะอิติบูชาจะมหาลาชาสัพพะสเสนหา อะรหังสัมมาสัมพุทธโธมามาญาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะอิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสเสนหาอะรหังสัมมาสัมพุทธโธมามาญาตรายามดี วันชัยมาลสีสวัสดีลาโพนะโมพุทธายะอิติบูชาจะมหาลาชาสัพพะสเสนหาอรลหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดีวันชัยมาลสีสวัสดีลาโพนะโมพุทธายะ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทางสมัครสมาชิกซุปเปอร์แตง่งซุปเปอร์แชทซุปเปอร์สติกเกอร์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุ